โอ้โหเขาบอกว่า โอ้ยยังก้ม โอ้ยเขาทิ้งไว้นู่นแล้ว โอ้โคตรปวดคอเลยอะ
โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมเช่นเคยเม้งซัง Rising Channel นะฮะวันนี้ก็อยู่ในช่วง เอ่อ เม้งซังซ่าพา test นะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่เอ่อนี่นะครับ วังน้อย Speed Avenue นะฮะก็วันนี้ได้มีโอกาส เอ่อได้ ลงทะเบียน test เจ้านี่เลยครับผม นี่รออยู่แล้ว เจ้า วาย แซด เอฟ อาร์ หก เอ้ยไม่ใช่ อาร์ เซเว่น นะฮะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปแล้วก็ ผมได้มีโอกาสที่จะมา test เจ้าตัว เจ้า วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่วังน้อยนะฮะ วังน้อย Speed Avenue ครับเป็นกิจกรรมดีๆของทางสิริชัยมอเตอร์เซลที่ ลพบุรีนะฮะก็จะมีการให้ ผู้ที่สนใจใน เจ้า วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น ได้มาทำการ test รถ test สมรรถภาพ สมรรถนะ ของเจ้า อาร์ เซเว่น นะฮะ ว่า มันจะเป็น รู้สึกไอ้ความ feel feel feeling มันจะต่างจาก รุ่นพี่อย่าง อาร์ หก หรือ อาร์ วัน ยังไงนะฮะ อันนี้มันพื้นฐานมาจาก พื้นฐานมาจาก เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับผม โอเคเดี๋ยวรอตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บูธแล้วก็มีรอ อ่า คนที่มาลงทะเบียนเพื่อจะ ทำการทดสอบ ของ สิริชัยมอเตอร์เซลนะฮะ ตอนนี้ อากาศร้อนมาก ตอนนี้ผมมาคนผมมาลงทะเบียนคนแรกเลย ก็ คนยังไม่มานะผมมาก่อนเขาเลยวันนี้มันรีบ โอเคก็เดี๋ยว เขาจะเปิดทำการทดสอบเดี๋ยวก็จะไปรอดูกันตอนที่ได้ test รถเนาะโอเคเดี๋ยวรอเพราะตอนนี้ร้อนจริงๆโอเคเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับก็ตอนนี้ก็ พี่เขาทำการเรียกแล้วฮะ ครับผม เราก็จะไปลองเฮ้ยคันแรกเลยเหรอ <laughs> คนแรกเลย
เรียกชื่ออีกทีสี่คนให้นั่งได้เลยครับ
ครับผม ครับ
นั่งได้เลยครับนั่งตรงนี้ได้เลย
อันนี้เลยนะ อ้ายโอ้รู้สึกตื่นเต้นกันวะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวจะ จะได้ test แล้ว
โอเค พี่ๆทุกท่านสวัสดีครับผมบิ๊กนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม
ฝ่ายการตลาดและกิจกรรมสิริชัยมอเตอร์เซล
ครับ
นะครับ วันนี้เดี๋ยวรอบแรกผมขออธิบายให้พวกพี่ฟัง วันนี้เดี๋ยวจะมีคนต่อไปคือเซลล์พี่ส้มนะครับ จะเป็นเซลล์ที่ดูแลแบรนด์ยามาฮ่าโดยเฉพาะนะครับถ้าอยากได้ติดต่อเซลล์ส้มได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็ตัวนี้คือ All New วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น
อ่าฮะ
นะครับ ผมเรียก อาร์ เซเว่น แล้วกันเนาะมันจะได้ล้อกับ
ครับ
อาร์ ซิก นะครับ
<laughs>
อาร์ เซเว่น เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการต่อยอดจากอ่า Naked Bike เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ ที่เป็นต้องบอกว่าเป็นรถ Naked Bike ที่ทางฝั่งยุโรปเขานิยมกันมากนะครับด้วยความที่มันเครื่องยนต์จี๊ดจ๊าดเนาะตัวตัวรถเนี่ยขนาด
อืม
compact นะครับ ใช้งานง่าย แล้วเครื่องยนต์ตัว ซี พี ทู เนี่ยที่อยู่ใน เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด อ่าที่อยู่ใน เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันดีมันอะไรยังไงแต่ยอดขายเป็นตัวชี้วัด
อือฮึ อ๋อ <laughs>
มันถูกนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นอีก สาม โมเดลนะครับ
อ่า ครับผม
Tracer เจ็ดร้อย นะครับ Tenere เจ็ดร้อย ที่มีขายบ้านเรานะครับพี่แล้วก็ตัวใหม่ล่าสัตว์อย่างเช่น
ล่าสุดเลย
ครับผมเห็นถ่ายอยู่ครับผม
<laughs>
แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดอย่างเช่น วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น คันนี้นะครับ อย่างที่รู้กัน
ครับ
คันนี้รูปทรงหน้าตาแบบนี้นะครับ ดูเผินๆคือสปอร์ตทรงสปอร์ต full fairing แน่นอนนะครับแต่ด้วยรายละเอียดยิบย่อยนิดๆหน่อยๆ
ใช่
ตัวนี้มันเลยกลายเป็นสปอร์ต replica ไปเลย อย่างเช่นแฮนด์ที่หมอบต่ำเหมาะกับการขับขี่ในสนามนะครับ
อืม
ชิลทรงสนามอย่างนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างเนาะครูปุ้ย
อืม
เดิมๆสามารถหวดสนามได้เลยนะครับครูปุ้ยครูเป็ดการันตี คือไม่ต้องลองขี่ดูสองคนนี้โม้ให้ฟังก็
อืม ไม่อ๋อ <laughs>
การันตีได้แล้วอันนี้ผมกล้าพูดจริงๆนะครับ
การันตีได้แล้วครับ
ของดีจริง โช้คหน้าโช้คหลัง
Okay.
ตัวนี้เป็นเป็นเซตสนามมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์ยกจาก เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มาทั้งลูกนะครับ
อ๋อ
แต่มาเล่นเกี่ยวกับเรื่องของอัตราทดเกียร์เอยอะไรต่างๆ
อ๋อ
นานานิดๆหน่อยๆ
ครับครับครับอืม
ปรับให้มันเหมาะกับสนาม
อือฮึ
นะครับ ถ้าพี่ท่านไหนเคยขับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด จะรู้ว่าใกล้เคียงกัน
อ่าฮะอ๋อ
นะครับ ใกล้เคียงกัน แต่มันจะมีบางจุดที่บอกว่ามันคือ sport replica เดี๋ยววันนี้ได้ลองแล้วจะรู้เองนะครับ
อืม ครับ
ตัวนี้นะครับพี่จองวันนี้รับเสื้อผ้าบัฟสายคล้องคอสเปรย์พรีเมียมไปเลย ไม่ต้องซื้อก็ได้แต่จองไว้ก่อน
อืม
นะครับทำยังไม่ผ่านเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับเผื่อมีใครสนใจจัดวันนี้ได้เลยกับพี่ส้มนะครับ
<laughs> โอเคครับผม
เซลล์ส้ม
ครับ
ส่วนวันนี้ก็ขอ ทิ้งหน้าที่ตรงนี้ให้กับทีมงาน Yamaha ต่อเลยแล้วกัน
โอเคครับพี่ครับขอบคุณครับ อ่าก็พี่นิกก็ทำการอธิบายครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปุ้ยนะคะที่ดารัตน์แย้มภาษานะคะ กับพี่ภูนะคะ
ครับ
วันนี้จะมา
อ่า ครับผม
ขับขี่ กับผู้ที่ทุกท่านนะคะก็เดี๋ยวก่อนขับขี่ขออนุญาตแนะนำนิดๆหน่อยๆเรื่องของท่าทางการขับขี่กันนะคะ
อือฮึ ครับ
เพราะว่ารถสปอร์ตก็ต้องมีท่าทางการขับขี่นิดนึงเดี๋ยวขอน้องภูขึ้นรถนะคะ
อืม อ่าครับ ครับผม
พี่ๆขี่ เคยขี่ในสนามแข่งกันมาไหมคะ
อันนี้หวดมาแล้วครับ
<laughs>
ทางตรงนี่สองร้อยยี่สิบได้
ในสนามแข่งเคยขี่กันมาแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อ
เคยแล้วเนอะโอ
ขี่ขี่สนามนี้ครับสนามนี้ครั้งแรกที่ขี่
อ๋อเคยขี่
<laughs>
เคยนี่เคยมาอยู่นะคะ
โอเค
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรานั้นบางคนก็เคยขี่สนามมาแล้วก็จะรู้ท่าทางบ้างแต่บางคนไม่ค่อยได้ขี่
อันนี้ก็ อืมก็จะสอนท่า
แล้วสนามถนนเมืองไทยเราก็ไม่ค่อยมีที่ที่จะให้สาดโค้งด้วยมันไม่ค่อยดีนะเพราะงั้นมันก็เลยต้องมีท่าทางนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม อ่าฮะ ครับอ่าโอเคเดี๋ยวพี่ก็สอนท่าทางนะฮะ
โอเค โอเคขี่ naked กันมาไหมคะ หรือว่าสปอร์ต
ขี่สปอร์ตขี่รถครอบครัวครับ
สปอร์ตหมดเลยโอเค
แล้วก็พัว
ถ้าสปอร์ต
<laughs>
สี่ท่านเลยป่ะคะ
อันนี้ผม automatic ฮะ
โอเค จริงไหมคะ
<laughs> ใช่
โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้นสปอร์ตนิดนึง
วันนี้เอาเอาเว็บเอาเว็บร้อย
อ่าฮะ
นะคะอันดับแรกเลยนะคะ
ยี่ห้ามา
ข้อมือนี่สำคัญมาก
อ่าครับผมเดี๋ยวดูข้อมือครับ
บางคนขี่ naked อาจจะข้อมือตรงตั้งตรงตั้งตรงตรงอย่างเงี้ย สังเกตว่าถ้าขี่ตั้งตรงเงี้ยแขนจะตึง
อ่าฮะ อ่าโหครับ
นะคะแต่ถ้าเราเอาข้อมือลงมาให้ขนานกับแฮนด์ เนี่ยค่ะ
อืม
ข้อมือจะงอทันที เนี่ยหลักของบางคนว่าทำไมขี่สปอร์ตเมื่อย
ครับผม
บางทีมันอาจจะเป็นท่าของเราหรือเปล่า
อ่า
ที่มันฝืนกับรถมันเลยเมื่อย
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคบางคนถึงกับฉีกข้อศอกมาแบบนี้ได้เลยนะบิดข้อศอกมาเวลาเข้าโค้งเนี่ยค่ะ
อืม ครับผม
เห็นไหมคะว่าสังเกตว่าข้อศอกข้อมือของเราค่ะ มันจะบิดออก
อืมอืม
แต่ถ้าขี่ naked มันจะตั้งอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอสปอร์ตจะเลี้ยวโค้งค่ะ มันจะบิดออกมาแบบนี้
อืม
เฉียงออกมาฉีกนี่คือ
ครับผม
นี่คือท่าของรถสปอร์ตเวลาเข้าโค้งนะคะอ่ะแบบนี้เลยนะคะ
อ่า
นิดหน่อยมีนิดหน่อยอ่ะโค้งซ้าย
อ่าดูโค้งอะ
นิดนึงนะคะทิ้งหัวไหล่ลงมาสังเกตว่า
ทิ้งหัวไหล่นะฮะ
หัวไหล่ข้างซ้ายจะต่ำกว่าหัวไหล่ข้างขวา นั่นคือโค้งซ้าย
อืม
แต่บางคนยกหัวไหล่ขึ้น อย่างเงี้ยค่ะเพราะเห็นไหมคะสังเกตคืออะไรแขนมันจะตึง
<laughs> แขนจะตึงครับอ่าใช่ใช่
เอาเป็นว่าถ้าแขนตึงหัวไหล่ไม่ใช่แน่เลยเว้ยลองดูลองดูตัวเองอ่ะ
<laughs> ต้องหย่อนหย่อนหย่อนหน่อย
อ่าหย่อนหน่อยหย่อนหน่อยก็กลายเป็นหัวไหล่ที่อยู่ในโค้งต้องต่ำกว่าหัวไหล่ที่อยู่นอกโค้ง
อ่าต้องหย่อนหน่อยฮะหย่อนหน่อย เออ
นิดหน่อยก้นลงมาได้นิดหน่อยเลยตามสไตล์เลย
เออ
ได้เลยได้เลย
ตุดตุดก็ห้อยหน่อย
แต่ว่าสนามที่นี่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เลี้ยวเข้าเท่าไหร่
<laughs>
แบบนี้เลยการผ่าเล็กน้อย
อ่าครับผม
นะคะ โอเคปลายเท้าก็นิดนึงสามารถกดจิกที่พักเท้าอย่างนี้ได้เลย อย่าไปไว้ใต้เกียร์
อืม อ่าฮะ
นะคะอย่าไปไว้ใต้เกียร์แบบนี้อันตรายนะคะ
ครับ
กดจิกอย่างนี้ได้เลย ช่วยช่วยทิ้งน้ำหนักในการเลี้ยวโค้ง
อืม อ๋อครับผม
ทำไมรถบางคนเลี้ยวโค้งเร็วจัง เพราะว่าเขาใช้ปลายเท้ากด
อืม อืมช่วยช่วย
กดใช่ใช่ใช่ไม่ได้ใช้
อ๋อ
แต่อ่าเมื่อกี้นะปุ๊บโยกปุ๊บนี่
มือดึงแฮนด์ ถ้าเราใช้มือดึงแฮนด์ไม่ได้ค่ะอย่าหน้าพับ
อืม
โอเค ใช่ค่ะใช่ใช่สำหรับรถสปอร์ต
อืมแล้วฉันอ๋อครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะสังเกตว่าก้นเขาจะลอย ก้นไม่ได้ติดเบาะ
อ๋อ เหมือนเหมือนเอาเหมือนเอาตัวช่วย
นิดหน่อยนิดหน่อย
เราขี่จะหนีบ
นิดหน่อยนิดหน่อยขอแนะนำนิดหน่อย
อืม
ถ้าจะจัดหนักต้องไปสนามแข่งกับพี่เป็ด โชว์
<laughs>
ถ้างั้นเดี๋ยวจัดเต็มให้นะคะ โอเค ถ้าหมอบนิดนึง
อืมอันนี้ถ้าหมอบนะฮะนี่ถ้าหมอบ
สังเกตตัวนี้นะคะ All New อาร์ เจ็ด ของเรา
อืม
เวลาเราหมอบลงมากดจะก้นเราจะไม่ชิดกับเบาะหลังอย่างนี้เลย
อืม
ที่ที่ผ่านมาบางคนขี่สปอร์ตอาจจะหมอบแล้วดันสำหรับคนที่ตัวใหญ่ตอนนี้ไม่ดันค่ะ
อ๋อ
ได้อีกเยอะเลย ใช่ใช่พื้นที่เยอะขึ้นพื้นที่เยอะ
อืม พื้นที่เยอะเยอะกว่าเดิม
เนี่ยค่ะพื้นที่เยอะขึ้น
ทดลองดูเยอะกว่า
หมอบ
อืม
เยอะกว่าเยอะกว่า
ใช่เยอะเลยค่ะ เยอะกว่าเดิม เยอะกว่าเดิม เยอะกว่าเดิมเนี่ยค่ะเวลาหมอบก็แขนถังน้ำมันทำไมถึงใหญ่อะรถสปอร์ตกันเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เห็นไหม
ไว้กอด
เอาไว้ก่อน
แบบนี้อ่าว่าทำไมสปอร์ตถึงถังใหญ่นะแต่เวลาเข้าโค้งอะเงยตัวขึ้นนิดนึงเนี่ยค่ะ
<laughs> เอา
อ่าไป
อ๋อครับผม
เนี่ยค่ะ เนี่ยและแขนที่อยู่นอกโค้งก็หนีบถังไว้ใช
พักทีพักถังพอดีเลย
อื่ ม
ทำไมถึงต้องถังใหญ่ นี่คือรถสปอร์ตทำไมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อหมอบ
อ๋อ <laughs> เพื่อหมอบ
นะคะโอเคโอเค
ครับผม
มีข้อไหนคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวปุ้ยขออนุญาตแนะนำเส้นทางนะคะทางตรงเนี่ยขี่ได้ถึงเกียร์หกเลย
ครับ อ๋อ
แต่ว่ารอบแรก จะแนะนำปุ้ยขอแนะนำเป็นขี่ร้อยหนึ่งก่อนความเร็วไม่เกิน
อ่าฮะ อ๋อครับผม
ขอดูเส้นทางก่อน
อ่า
นะคะ รอบแรกร้อยหนึ่งพอสุดทางตรงนะคะ
ครับ
จะเป็นโค้งขวา
อืม
ก่อนที่จะถึงโค้งขวา มันจะมีป้ายความป้ายบอกว่า
ป้าย
สี่ร้อย เมตร สามร้อย เมตร สองร้อยเมตร ก่อนถึงหัวโค้งขวาเพราะฉะนั้นถึงป้ายก็ถอนคันเร่งได้เลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เข้าโค้งโดยประมาณนะคะ บางบางท่านก็เกียร์สามบางท่านก็เกียร์สองได้
อืม
แล้วแต่ความเร็วของแต่ละท่านแต่ถ้าสี่
ครับผม
ห้า หกไม่ได้มันเร็วไป
อ๋อ <laughs> ครับผม
เกียร์มันสูงเกินไป ต่อไปพอโค้งขวาเสร็จก็เป็น S S S แรกมันจะมีน้ำอยู่ แต่ไม่ต้องกลัวเพราะเราชะลอความเร็วอยู่แล้ว
อืม
หลังจากมีไพลอนวาง พอหลุดจากนั้นก็ไปไปได้เลย
โอเคครับ
ก็จะขี่กันในโค้งนั้นความเร็วประมาณ ห้าหกสิบไม่เยอะมาก
อ่าฮะ อ๋อ
นะคะ ก็เดี๋ยวท่านใดอ่ะที่รู้สึกว่า มีทักษะนิดนึงก็อยู่อยู่คันหนึ่งคันสอง
ครับ
ถ้ารู้สึกว่ายังไม่เร็วมากก็อยู่คันสามสี่นะคะ
อ่า
จะมีน้องภูนำให้อีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อครับ เดี๋ยวขอผมขออยู่คันท้ายนะ
เราอาจจะแบ่งเป็นสองกลุ่มในรอบหลังๆได้ได้เราจะมีให้วนอยู่ในนี้สามรอบ
<laughs> ผมอยู่คันท้ายขอคันท้ายนะ
รอบที่สามเราจะออกมาตัดแล้วค่อยมาจอดตรงนี้
รับรับตั้งแต่ไปครั้งแรกเลยใช่ไหมรับรอบแรก
ใช่นำทุกรอบเลย
อืมก็ตอนนี้ก็
บางรอบอาจจะยิง
ฟัง นักแข่งนะอธิบายให้ฟังว่า
ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าลองทดสอบความเร็วแต่ถ้าลูกค้ายัง
การ เข้าโค้งการเบรกการอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
เออก็ไม่เป็นไรก็รอๆกัน นะคะ ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับทักษะแต่ละท่าน
ครับ อือหือครับผม
นะคะโอเค ในโค้งนะไม่เอาเกียร์สี่สูงเกินไปสำหรับขากลับที่เป็นโค้ง S อะค่ะ
อ๋อ
ประมาณสองกับสาม
โอเคสองกับสาม
แต่หนึ่งต่ำไปสี่สูงไปสองกับสาม
สองกับสามพอ
ค่ะ โอเคมีข้อไหนคำถามไหมคะค่ะ
<laughs> โอเคครับ ครับผมผมครับ
ไปค่ะไปลุยกัน
อ่า
ลองดูลองดูก่อน
โอเคครับอ่าโอ้ได้เข้ามาแล้ว
ต้องกังวล พี่เบอร์หนึ่งไม่ต้องกังวลเลี้ยวง่ายค่ะเลี้ยวง่ายมาก
ก็ ครับผม อือหือครับผม ปั๊บ เปิดเครื่อง
ที่เวลาขี่เว้นระยะกับเพื่อนนี่นะเผื่อช่วงเติมคันเร่งพี่
อ๋อครับผม
อ่ามันจะได้มีช่วงเติมคันเร่ง
อ่าโอเคฮะก็ ก็
ติดอะไรยังไงแจ้งได้เลยนะครับ
อืม ครับผมก็อันนี้ก็เดี๋ยว รู้สึกตื่นเต้นมากเลยพี่
ไม่เอาใจเย็นไม่ทีหน้าสบายสบายสบายค่อยๆขี่ค่อยๆขี่พี่
<laughs> ตื่นเต้นมาก ครั้งแรกที่มาอย่างเงี้ยเออปกติเคยแต่ลองในแบบพื้นที่แบบเล็กๆโอเค
อ๋อนี่ขี่ไม่เร็ว เอาขึ้นแดงลงโอเคจัดมาเลย
ไปตรงไหนพี่
อ่าด้านล่างด้านล่างครับผม
โอเคครับผมโอ้โหหาที่ตามไม่เจอ <laughs> อายกันมาแล้ว โอเคครับก็เดี๋ยว รู้สึกตื่นเต้นไงไม่รู้ รู้สึกตื่นเต้นไงไม่รู้ ครับผมโอเคครับขอฟิตชิวก่อน โอเคก็เดี๋ยว เราจะทำการเทส ไป เดี๋ยวก็จะทิ้งระยะหน่อยนะฮะ โอเคครับผม ก็จะเดี๋ยวลอง อจับ feeling มาก่อนว่า feel ประมาณไหน พลิกง่ายครับ โอเคก็นวดยางไปสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยว อลองตามเขาไปเลยฮะ <laughs> โอ้โหตื่นเต้นเลยเขาบอก โอ้ โอ้ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวคณะเบรกเดี๋ยวเราเบรกหน่อย โอ้โหเขาบอกว่าโอ้ยังก้ม ยังก้มโอ้โห ก้มมากนี่ปวดหลังมากเลยอะ โอ้โหเบรก โคตรดึบ อ่าตีโค้งครับโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโค้งโอ้ย โอ้ยังไม่คุ้นยังไม่คุ้น ยังไม่คุ้นชิน ทำไมเขาดูทำไมเขาดูขับง่ายจังวะ ทำไมทำไมเขาดูขับง่ายจังวะเฮ้ยเอ้ย สาด
เดี๋ยวเราก็ต้องทำการคุ้นเคยกับ กับรถก่อนนะฮะ มองไม่เห็นทางเลย ร้อยยี่ โอ้ย โอ้ยก็ทิ้งไปนู่นแล้ว โอ้โหพระเจ้า โอ้ย โหครั้งแรก ครั้งแรกโอ้ยทำไมมันเงี้ยเขาไปถึงไหนตอนไหนแล้วเนี่ย โอ้โคตรปวดคอเลยอะ โอ้ย รถปวดคอ <laughs> สอง ฟึบ โอ้โคตรปวดคอเลยครับขอบอก สี่ร้อยเมตร โอ้ย โอ้โหไม่ง่ายเลยอ่ะ ไม่ง่ายเลยจริงๆไม่ง่ายเลยฮะ โอ้โหไม่ง่ายเลยครับขอบอกเลย ว่าคนที่ไม่เคยขับสปอร์ตแล้วมา ขับนะฮะขอบอกว่ายากมาก บานบานบาน โอ้ย โอเค แล้วแล้วก็หมดรอบ โอ้ สุดสุด โอ้พระเจ้า เป็นอะไรที่ โหเหนื่อย อึสอึสอึส อ่า อ้าว อ้าว โอ้
เป็นไง
<laughs> โอ้โหยากยากเหมือนกันพี่
ท่านั่งใช่ไหม
ใช่เรา
พี่พี่พี่ขับตัวไหนมาก่อนต้องถามก่อน
ผมขับแต่อ่า X-Max ไง automatic แล้วพอมาจับอย่างนี้แบบเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยทำไมมันยากงี้วะ
อ๋อ
แล้วแบบโหเหนื่อยปวดปวดคอมาก
ปวดหลังใช่ไหม
ปวดหลังปวดหลังอยู่แล้วไง
ครับจริงๆอ่ะสปอร์ตอ่ะพี่ ครับ
โอ้ตัว <laughs> ไม่เห็น
นั่งถ้านั่งอย่างเงี้ยยังไงก็ปวดพี่สปอร์ตนิดนึง
อ๋อ
ย่อมันลงมาเลยลองดูก็ได้
อืมไม่เพราะพอก้มมากมันมันมองไม่เห็น <laughs> หมวกเลย โอ้โหถือว่า ได้ประสบการณ์ อันแบบโอ้โหเหนื่อยจริงๆครับผมเดี๋ยวก็คิว พี่ๆท่านต่อไปนะฮะก็จะทำการ test แต่วันนี้บอกเลยว่า ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยครั้งแรกที่ได้ ได้จับสปอร์ตแล้วแบบ แล้วมาลงสนาม test อย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบว่า มันต้องแบบว่าศึกษาต้อง เรียนรู้กับมันพอ พออ่าสักสักระยะหนึ่งนะก็คือแบบมันถ้าขับเคยขับแบบว่าหลับเล่นๆก็รู้สึกแบบเหมือนจะง่ายนะ
อาเซเว่น
แต่พอเรามา อันนี้
พี่ส้มอยากพูดนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปหาที่นั่งก่อน
อาเซเว่นสปอร์ตลิก้าตัวใหม่ของ
ครับขอบคุณครับพี่ <laughs> โอ้ย เหนื่อย <laughs> โอ้ยเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ย เหนื่อยจริงๆ <laughs> เหนื่อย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  กับการขับมา ขับสปอร์ตแล้วมาขับในสนามครั้งแรก เป็นอะไรที่แบบว่าสุดมากๆคือ เหมือนมันจะไม่ มันจะมันจะไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าวะเพราะว่าเรา เคยขับแบบสไตล์ อ่า automatic มานะฮะ โอเคเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง โอ้ย ปวด อกปวดแขนปวดหลังมาก โอเคโอ้มีเป๊ปซี่มีน้ำเปล่าอันนี้ครับผมมีเอ็มลงเอ็มร้อยด้วย โอเคครับเดี๋ยวหาอะไรกินก่อน อ้าวหลอดจ้ะ โอ้ยโอเคครับผมก็ โดยรวมประมาณนี้ ครั้งแรก ในชีวิตในการ ขับสปอร์ตและลงสนามเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โหสุดเหมือนกันว่ะ ไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะเพื่อนใครที่ ไม่เคยขับมาก่อนก็ อยากให้ที่ทำไมมันต้องมีโรงเรียนสอน นะครับมันเป็นสาเหตุสำคัญฮะว่าแบบมันไม่ใช่แค่ บิดทำความเร็วอย่างเดียวนะฮะ ทักษะคือสำคัญมาก โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไปรีบทำธุระต่อ ก็อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะเม้งซัง Racing Channel ผม ขอตัวลาไปก่อนโอเคบ๊ายบาย เฮ้ยเหนื่อย